สต็อกวัสดุไม่เพียงพอเมื่อถึงเวลาต้องผลิต การจัดการสต็อกที่ไม่เป็นระเบียบทำให้ต้องเสียเงินจำนวนมาก ในการเก็บรักษาวัสดุที่ไม่ได้ใช้ หรือการผลิตที่ล่าช้าทำให้ส่งสินค้าให้ลูกค้าไม่ทันเวลา ปัญหาเหล่านี้ทำให้ธุรกิจต้องสูญเสียเวลา และค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก สวัสดีค่ะ วิภาวีแก้วคำใส เบล เอส เอ พี Functional Consultant Business Consulting Team ค่ะ วันนี้เบลก็จะมาพูดถึง Material Requirement Planning in SAP B one หรือที่เราเรียกกันว่า MRP in SAP B one ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ธุรกิจสามารถวางแผนและจัดการทรัพยากรได้อย่างครอบคลุม ตอบโจทย์ทุกปัญหาที่ธุรกิจต้องเผชิญ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ Forecast ใช้คาดการณ์ปริมาณวัสดุที่ต้องการสำหรับใช้ในธุรกิจในอนาคต โดยอ้างอิงจากการคาดการณ์ปริมาณการขาย ข้อมูลย้อนหลัง และแนวโน้มของตลาด ซึ่งข้อมูลคาดการณ์จะถูกนำไปใช้กับ MRP Wizard เพื่อแจ้งข้อกำหนดด้านวัสดุ ต่อด้วย MRP Wizard ดำเนินการกระบวนการ MRP เพื่อวางแผนและคาดการณ์ความต้องการที่จะใช้วัสดุ โดยระบบจะวิเคราะห์ Inventory Levels Open Orders Forecasted Demand ต่างๆ อ้างอิงตามข้อมูลที่ระบุ และจะได้ Output ออกมาเป็น Recommendations for Production Orders Purchase Orders และ Transfer Orders ซึ่ง Order Recommendation คือคำแนะนำในการจัดซื้อและการผลิตวัสดุ โดยระบบจะตรวจสอบรายการคำสั่งซื้อที่แนะนำที่สร้างโดยตัว MRP Wizard จากนั้นก็จะวิเคราะห์ออกมาเป็น Quantity และวันที่ที่แนะนำสำหรับการจัดซื้อและการผลิตวัสดุที่เหมาะสมและแม่นยำมากที่สุดนั่นเองค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันเหล่านี้ ปัญหาที่กล่าวไปข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการจัดการสินค้าคงคลังที่ไม่แม่นยำ การวางแผนการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือปัญหาต้นทุนการดำเนินงานที่สูง ก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้วค่ะ MRP in SAP B one ช่วยให้ธุรกิจแก้ไขปัญหาที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเรา พร้อมรับชม Demo SAP B one ฟรี เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ ทีมงานจะติดต่อกลับไปอีกครั้งค่ะ ครั้งหน้าอยากให้เบลนำหัวข้ออะไรมาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมคอมเมนต์และกดติดตามช่องทางต่างๆของ ZyGen ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย